ครับสวัสดีครับวันนี้ผมวิเทศรวยๆนะครับวันนี้มาที่วัดเกตุมณีนะครับ ซึ่งอยู่ในเส้นถนนสมุทรสาครนะครับวันนี้บรรยากาศของพี่เท่นะครับจะเก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะครับและผมจะพาไปชม ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ในโบสถ์นะครับจะมีพระพุทธชินราชที่สวยนะครับเดี๋ยวผมและทีมงานพี่เท่รวยๆนะครับจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ ครับตอนนี้เรามาต่อด้านในนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับก็จะมีสัมปกงนะครับหลวงพ่อทันใจแล้วก็เป็นพระพุทธรูปปางที่เชิญจากอินเดียนะครับปางยืนก็มีนะครับและหลวงพ่อโสธรนะครับบรรยากาศนะครับวัดกว้างขวางครับแล้วก็มีที่จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับของทางวัดนะครับ ก็มี ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ร5นะครับแล้วก็พระพิฆเนศนะครับแล้วก็เป็นเหรียญนะครับให้ผู้ที่อยากบูชานะครับ นำไปสักการะนะครับราคาไม่แพงครับพยัญเราก็มีนะครับพยัญของทางวัดก็มีนะครับราคา100 บาท200 บาทนะครับแล้วก็เป็นเหรียญนะครับของท้าวเวสสุวรรณนะครับเดี๋ยว เราชมกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ นะครับเราชมไปเรื่อยนะครับ ก็จะมี ครับ ก็ ด้านนี้ก็เป็นพระศิวลีนะครับแล้วก็เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่9และด้านบนก็เป็น รูปหล่อของท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านที่สนใจนะครับอยากมาบูชานะครับสามารถมาบูชาที่วัดแห่งนี้ได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ผมพี่เท่รวยๆครับตอนนี้ผมมาอยู่กับแม่ชีธิดานะครับที่ดูแลในภายในวัดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ให้แม่ชีธิดานะครับ ว่าบริเวณวัดเรานี่หรือ จะสร้างอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ขอให้แม่ชีธิดาช่วยบอกบุญกับญาติโยมที่ชมรายการผมหน่อยนะครับ
ค่ะก็ยินดีนะเป็นเกียรตินะที่รายการของพี่เท่นะคะ
รวยๆครับ
รวยรวยรวยนะได้มา ไหว้พระสักการะและร่วมทำบุญนะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทางวัดเรานะคะคือตอนนี้ที่วัดเราเป็นวัดปฏิบัติธรรมด้วยนะคะแล้วก็เรามีองค์พระบรมธาตุเจดีย์นะคะที่เห็นอยู่ไหมคะขับรถมา
ครับก็เห็นยอดอยู่
ใช่ค่ะสูง109เมตรนะคะเป็นพระมหาเจดีย์งบสร้างองค์นี้ก็589ล้านบาทตอนนี้ก็เราสร้างสำเร็จแล้ว 95% นะ 5% สุดท้ายก็มีโอกาสมาร่วมบุญกันก็เรียนเชิญญาติโยมนะคะในส่วนขององค์พระบรมธาตุที่นี่บรรจุครบ3ส่วนเลยของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะก็ในส่วนของ พระเกศธาตุนะจะเห็นว่าชื่อเดียวกับวัดเลยนะเมื่อกี้พี่เทก็ถามไปแล้วว่า อ่านว่ายังไงนะคะวัดเกตมดีศรีวรารามนะเริ่มแรกแล้วเราก็เรียกเป็นสั้นๆว่าเป็นวัดเกตุมนะคะแล้วก็เรียกอีกแบบหนึ่งก็คือเกตุมมดีศรีวรารามนะก็เรียกถูกต้องตามนั้นมาก็อ่านได้3แบบเลยนะแล้วก็พระเกศธาตุ ส่วนสูงสุดเลยนะคะก็จะเป็นสีทองคำ
ครับ
นะหายากมากประเมินค่าไม่ได้ใช่
ก็ตอนนี้ ทางวัดก็ยังกำลังสร้างโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่
ครับก็เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ
เกี่ยวกับโรงพยาบาลด้วยเดี๋ยวเมื่อกี้จะบอกก่อนว่าพระธาตุมี3ส่วนคือพระเกศพระอุระกระดูกหน้าอกแล้วก็สรีระธาตุที่เจดีย์พระธาตุก็คือจะเรียนเชิญญาติโยมมาร่วมบุญกันเพราะว่าเป็นมหาบุญกุศลครั้งหนึ่งในชีวิตเราแล้วก็ในส่วนของการก่อสร้างตึกผู้ป่วยโรงพยาบาลนะคะก็เป็นโรงพยาบาลวัดเกตุมสมุทรสาคร2ค่ะตอนนี้เราเปิดบริการมา6ปีแล้วยังไม่มีตึกผู้ป่วยตอนนี้กำลังพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณนะคะดร.เจ้าอาวาสนะคะก็ได้ก่อสร้างตึกผู้ป่วยโรงพยาบาล5ชั้นก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
เออ อ่า ครับ
80% แล้วนะคะ5ชั้นก็ใกล้สำเร็จแล้วก็เรียนเชิญเป็นโอกาสดีที่จะได้ร่วมทำบุญสร้างตึกผู้ป่วยหรือร่วมทำบุญอุปกรณ์การแพทย์ที่กำลังผ่อนชำระอยู่แล้วก็กำลังจะซื้อเข้าโรงพยาบาลด้วยนะก็จะได้เป็นโรงพยาบาล24ชั่วโมงนะและในส่วนของการเข้ามาไหว้สักการะองค์พระศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะ13พระองค์และในส่วนของขึ้นไปสักการะที่องค์พระอุโบสถด้านบน
ครับในอุโบสถด้านบน
ใช่เป็นพระอุโบสถหลังใหญ่งดงามมากนะคะแล้วก็ในส่วนของการไหว้สักการะ ปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราชนะที่นี่มีปู่ท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์มากๆด้วยก็ไปสักการะ ขอพรขอบารมีขอความสำเร็จได้ด้วยนะคะในส่วนของกับสักการะบูชาที่ด้านในองค์พระบรมธาตุก็เข้าไปสักการะได้เหมือนกัน
แล้วก็ด้านหลังนี่ยังมีท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมครับ
ใช่ๆนั่นแหละที่มาชีบอกสักครู่ก็จะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะตอนนี้ก็กำลังหล่อองค์ท้าวมหาราชทั้ง4อยู่ด้วยนะร่วมบุญกันได้ไปสักการะขอพรได้นะคะศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการคุ้มครองกันผีกันภัยของานขอโชคขอลาภขอความสำเร็จเรียกว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆครอบคลุมนะคะเป็น
ก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะให้ช่างภาพผมนะครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับสวยๆงามๆนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ในโบสถ์นะครับซึ่งจะมีพระพุทธชินราชนะครับประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ยังไงก็
หลวงพ่อพระมหาแสนด้วย
ครับ ครับ
3พระองค์หลวงพ่อพุทธชินราชหลวงพ่อพระมหาแสนแล้วก็หลวงพ่ออู่ทองค่ะ3พระองค์เลย
สามพระองค์นะครับยังไงก็ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับถนนเส้นนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับแวะเข้ามาทำบุญนะครับ เพื่อเสริมบุญบารมีเรานะครับ ในวันนี้ผมทีมงานเท่รวยก็ขอขอบคุณแม่ชีธิดานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรามาต่อกันเลยนะครับบริเวณหน้าอุโบสถนะครับ บรรยากาศสวยนะครับแล้วก็กำลังก่อสร้างนะครับเสร็จไป 90% แล้วนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ เข้ามากราบไหว้สักการะนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ สวยงามมากนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ชมรายการของพี่เท่นะครับ ได้เข้ามาชมบรรยากาศด้านในครับเพิ่งเป็นวัดที่สวยสวยงามจริงครับ ใครได้มาแล้วก็เข้ามาสักการะนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านในนะครับ ในอุโบสถนะครับซึ่งอุโบสถนี้ครับ สวยงามจริงนะครับ ใครที่ได้มีโอกาสนะครับผมบอกเรียนเชิญเลยนะครับ ขอให้เข้ามากราบสักการะนะครับ เข้ามาทำบุญนะครับมากราบ เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ เสริมบุญเสริมบารมีเราด้วยนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นมีพระนะครับ นี่นะครับ เป็นพระที่เขาทางวัดได้หล่อไว้นะครับซึ่งสวยจริงๆครับ ใครที่มีเวลานะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญจริงครับ โบสถ์ใหญ่มากนะครับโบสถ์ใหญ่มากแล้วก็เจอพระพุทธชินราชนะครับสวย นี่ครับ แต่ละรูปนะครับแต่ละรูปครับก็จะมีชื่อนะครับ ชื่อพระนะครับ และดูแววตาของท่านนะครับผมมีความรู้สึกว่าเสมือนจริงมากครับทางที่ปั้นนี่สุดปั้นได้ดีมากเลยนะครับ นี่ครับไฮไลท์ผมนะครับมาอยู่ที่ พระพุทธชินราชนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ ด้านในของเจดีย์นะครับซึ่งในเจดีย์นี้นะครับมีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีส่วนไหนบ้างครับ
ส่วนเกศ ส่วนหน้าอก ส่วนพระวรากายสามส่วนด้วยกันค่ะ
ครับ สามส่วนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันที่25นะครับบอกบุญนะครับวันที่25ตุลาคมนะครับ
ค่ะ
ทอดกฐินนะครับที่วัด
ทอดกฐินเกตุมวดี
ครับ
สร้างโรงพยาบาล
ครับ
ผู้ป่วย ใน แล้วก็สร้างองค์พระบรมธาตุให้สำเร็จลุล่วงไปค่ะ
ครับยังไงก็ ช่วงท้ายคลิปนี้ผมก็ฝากบอกบุญนะครับสำหรับผู้ที่อยากร่วมบุญร่วม สร้างนะครับ โรงพยาบาลนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับที่วัดเกตุงวรารามนะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับด้านบรรยากาศด้านในก็มีเท่านี้นะครับ ก็ผมได้แพนกล้องไปแล้วนะครับก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ทุกวันนะครับ เปิดเวลาเท่าไหร่ครับ
เวลา8 โมงเช้านะคะปิด 4 โมงครึ่งค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวมาหาแม่ชีนะครับ ถ้าเกิดท่านใดอยากศึกษาหรือเพิ่มเติมความรู้ครับ มาหาแม่ชีได้ที่นี่นะครับ
ค่ะ ที่ในองค์เจดีย์ค่ะ
ทุกวันนะครับ ในเจดีย์นะครับ
มาขอพรขอบารมี
ครับ ครับ ขอพร
ขอความสำเร็จ
ครับ
ที่นี่ได้ค่ะเปรียบเสมือนดวงใจ
ครับ
ขององค์พระบรมธาตุก็คือดวงใจของวัดคือศูนย์กลางของวัดก็คือตรงนี้ค่ะ
ครับศูนย์กลางวัดก็คือตรงนี้ครับยังไงก็ท้ายคลิปนะครับ
ค่ะ
ผมขอฝากนะครับ ขอเพียงแค่นี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ